เอาละวันนี้ผมจะมารีวิวคอมที่ผมนั้นจะเอาไปติดตั้งอยู่ที่บ้านไผ่หรืออยู่ที่ขอนแก่นนั่นเอง จะแนะนำนะว่ามีอะไรบ้างหนึ่งหูฟัง หูฟังนี่สวยมากเลย ถ้าผมมีกล้องแบบดีๆที่มันชัดจะเห็นว่ามันสวยมาก แต่อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ถ้าผมทำแบบนี้ โอเค แล้วก็คอม คอมเป็นคอมเกมเมอร์ของ Acer ครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดเรืองแสง
อุ้ยชัดแจ๋วเลยอ่ะ
ของ ฮะ
แม่งชัดแจ๋วเลยอ่ะ
ฮะฮะ
เป็นคีย์บอร์ด
ฮะเป็นคีย์บอร์ด แล้วก็มีเมาส์ เมาส์จะมีสองตัว
เกมเมอร์ทั้งหมด ทุกอย่างเป็นเกมเมอร์ทั้งหมด รุ่นนี้ก็รุ่นเกมเมอร์ในยุคสมัยนั้น
ครับ แล้วก็เมาส์อ่ะ
แต่ว่าซื้อแรมป้าต้องซื้อแรมเพิ่มให้เปา
เมาส์อีกอันหนึ่งอ่ะ ครับ ส่วนเมาส์ผมก็จะมีสองตัวก็คือ อ่าแป๊บแป๊บหนึ่งนะครับ ผมเอาเมาส์อีกอันหนึ่งออกมาก่อน คือจะมีเมาส์แบบมีสายแบบนี้ ผมจะใช้ ผมจะใช้แล้วแต่อารมณ์เลย คือถ้าเป็นปกติก็จะเป็นแบบนี้ คือเนี่ยที่ผมจะใช้ปกติ นี่เป็นแบบนี้ กล้องอาจจะไม่โฟกัสนะ แล้วก็เมาส์อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะ ผมจะใช้แล้วแต่เวลาครับ เป็นเมาส์ไร้สาย มันจะมีแถมตัว ยู เอส บี มาให้ ที่ไม่มีสายครับ
ได้เอาใส่ในนี้ป่ะ
โอเค ส่วนโต๊ะก็จะเป็นประมาณนี้เลย เท่าที่คุณเห็น นั่นแหละ โต๊ะที่ผมจะเอาไปติดตั้งไว้ที่บ้านผม โอเค ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ